ใช่ไหม นี่แน่นี่แน่นี่แน่
Here to play with me?
อันติลม เก๋ล่วงลงมาจ้ะ เรียบร้อย
Shine no longer.
เอมีฟลาเวอร์พอเล่นไม่ได้ตามไปนั้นอีกแล้ว เอ้า ไว้ค่อยเราสำรวจบริเวณด้านหลังทำไมอะไรวะเกิดอะไรขึ้นทำไมแดงๆ อ๋อเหมือนเราเลยเลยจุดเหรอ เกเกต เกพอเข้ามาอ๋อ เหมือนเราเราเกือบเลยจุดตรงนี้ไปไงมันเลยแดงๆ เกต้องทำ quest หลักก่อนแสดงว่าเป็นแดนอันตรายอยู่ <laughs> ก็อยู่ตรงจุดนี้นะตะวันตกของจุด teleport ที่ชื่อว่าเกาซองฮิลนะตรง ตะวันตกของ Dadaupa Gorge ด้วยนะ เย่ แต่ก็ไม่ drop สักที โอเค ไปเรื่อยๆครับหาไปเรื่อยๆ